รถเร็วหนึ่งศูนย์เก้าครับ ไปเชียงใหม่นะ นำโดยต้อมแคทครับ สี่หนึ่งสองห้านะ อยู่ที่สถานีชุมทางบ้านภาชีฮะรถเข้าประมาณสี่โมงตรงตอนเย็นนะ ก่อนรถช้ามายี่สิบกว่านาทีนะฮะ เดี๋ยวรถออกแล้วนะฮะ ออกแล้วฮะจอดแป๊บเดียว สี่หนึ่งสองห้าครับ Alsthom คลิปอาจจะย้อนแสงหน่อยขออภัยนะฮะ ออกแล้วร้อยเก้า เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกัน ไปแล้วขบวนหนึ่งศูนย์เก้าครับ รับส่งผู้โดยสารต่อเราน่าจะท่าเรือบ้านหมอแล้วก็ลพบุรีนะฮะ ก็ค่อยๆออกฮะ รถแอร์สองคันนะครับ ผู้โดยสารก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะฮะ ก็ถือว่าพอมีครับสำหรับขบวนร้อยเก้านะฮะ รถเร็ว ออกบ่ายถึงที่นู่นตอนประมาณช่วงตีสี่นะครับถ้าไม่ช้าขนาดนั้นนะ ถ้าไม่ช้าสักหกสิบเจ็ดสิบนะฮะ ออกไปแล้วฮะ ก็มีรถตัดลำปางด้วยนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ากี่คันเดี๋ยวผมต้องไปย้อนดูคลิปตัวเองอีกทีหนึ่งแต่ว่าถือว่าค่อนข้างยาวครับวันนี้ ยาวฮะยาว ก็ส่งผู้โดยสารยาวๆจนถึงเชียงใหม่ครับไปกับ สี่หนึ่งสองห้านะฮะอันต้มเครื่องแคท นะครับ เดี๋ยวต้องขอหยุดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีขบวนรถเข้าแล้วเดินทางปลอดภัยทุกคนทุกท่านทุกเส้นทางสวัสดีครับ